ปลาสลิด
ไข่ปลอม
ปลาสลิดปลาแห้งเนาะ
ไข่ปลอม
มาตลาดแลงตลาดแลงกันทรารมย์เนาะมาเบิ่งอาหารกันทรารมย์มีหยังแหน่เนาะ โอ้มีเพิ่นมีปลาแห้งเนาะ เห็ด เห็ดหยังจ้ะนี่เห็ดขอนบ่เพิ่นเอิ้น เดี๋ยวย่างไปก่อนเนาะ โอ้ปลา มีแมงดานำ มีปลาส้ม มีปลาคอเนาะโอ้ปลาหลาย
จ้า
ปลาสลิด โอ้
ปลาสาบ้านเฮา
ปลาเด้อค่ะยายปลา ปลากดยาย
ปลากด
ปลากด150ยายปลาตองกาย40 บาทค่ะ
ปลาตองปลาซิว
40ค่ะเครื่องโลค่ะ
เบิ่งอาหารบ้านเฮาเนาะโอ้ อันนี้ แม่เป้งบ่จ้า
ค่ะเป้งกับไข่
ของหวาน
50
เป้งกับไข่เฮายำอิหยังแซ่บ เออเอา เดี๋ยวกลับมาจ้ะเดี๋ยวถ่ายคลิป
ค่ะไข่หมด
เดี๋ยวถ่ายเบิ่งบรรยากาศเบิ่งก่อนเนาะ
ปลาเนื้ออ่อนขาละ50จ้า
เบิ่งตลาดแลงกันทรารมย์จ้า เพิ่นนะ ตลาดแลงกันทรารมย์ โอ้มันมีกุ้งสดนำเด้อ มีกุ้งสดกุ้งแห้ง ปลาหมึก ปลาส้ม ปลาส้มตัวใหญ่ๆเลย มีไส้กรอกอีสานเนาะ ไส้กรอกอีสาน อันนี้แค่ย่างตลาดแลงเนาะก็มาค่ำแล้วของเพิ่นก็บ่หลายปานใดเนาะ มีจิ้งหรีด นี่
อันนี้ค่ะไข่มดของละ40จ้า
จ้าเดี๋ยวจ้าเดี๋ยวกลับมาจ้า ของกันหลายเนาะตลาดแลงเนาะ มีผักสด
ก็กระดาษสามจ้า
อันนี้ไข่มดแดงเนาะจ้ะ
ค่ะ
ไข่มดแดงแล้วก็แม่ปิ้ง
ค่ะ มีสะเดาพร้อมมีข้าวต้มหมูข้าวต้มมัดบะเขือคืน
ไข่เป่งๆเลย สดๆเลยนี่ดินเดวๆอยู่นี่ ก้อยไข่มดแดง ใส่มะนาวใส่ข้าวคั่วใส่พริกป่นใส่หอมแดง ใส่ไป ใส่ผักหอม ใส่ผักชี ลงไปก้อย ก้อยไข่มดแดง ใส่แม่เป้งพร้อม เอาทัพพี ใส่ทัพพีอยู่บ่
นี่ใช่
คนไป โอ้ย มันจะแซ่บเลย น้ำลายแตก
แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บแซ่บ
เอาซิมเบิ่ง
ให้เบิ่ง ซิมเบิ่งมัน ก้อยไข่มดแดง โอ้ย แต่ไข่ใหญ่ๆ ตรงๆ มึงเนี่ย ซิมเบิ่งบัดนี้
แซ่บบ่ นัวแล้วบ่ อ๋อ พอดี
แซ่บแล้ว เปรี้ยวแล้ว พอดีแซ่บแล้ว
แซ่บๆ ไป
กินกับผักกระโดน
ผักกระโดนมาแก้มนี่เลย เอาบ่เอาตัวนี้ให้หรอ
แซ่บๆ
ฮะ